นั่นทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ คุณเท่งล้วงทันที
อะไรอะไร
ป้าบคุณหม่ำจับ
เท่านี้ก็พอแล้ว
น้องชอบเสียงดังพี่
โอ้ย
อะไร
พอก่อน
เฮ้ยเอาไปเลย
เอาละเอายิงเท่านี้ก่อน
ขอลูก
แก๊งสามช่าได้ทีครับ แอบดูกันเป็นการส่วนตัว จับตาดูแก๊งสามช่าครับ
ดีไม่ได้รอแป๊บเดียว
เอาละทำให้คุณหม่ำโกรธ
ไม่มีทางแล้ว
ขอโทษยังไงก็ไม่ได้ผล เดี๋ยวดูคุณหม่ำจะกลับมาพร้อมกับอะไร
ข้างล่างไปอยู่ข้างบนก่อน
สองคนรีบสำรวจทางหนีทีไล่ครับ
เอาละอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น
ทำยังไงดี
ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เราก็ถามตั้งแต่ทีแรกเชือกมันสำคัญชะไหน
อ้าว เจ้าดึงเอาไว้ เอาทั้งหมดเอาน้ำมาให้มันฝึกจิตให้สะดวกเอาน้ำมา